สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ผมมาในช่วงเวลาประมาณ 5:30 นนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับคงไม่พ้นเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับที่สนใจนะครับตองกี้เอ็นดอมเบเล่นะครับนักเตะที่มีปัญหากับโชเซ่มูรินโญ่ของสเปอร์อยู่นะครับแล้วก็เรื่องราวบทสรุปของแฮร์รี่เคนนะครับกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่จบนะครับเคนเองเนี่ยมีผมเองเนี่ยก็ยังไม่เชื่อข่าวนี้ตรงที่ว่าเคนเองเนี่ยอยากจะย้ายทีมนะครับคือมันไม่ได้มีบทสัมภาษณ์แบบชัดเจนเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้เองเนี่ยสโมสรสเปอร์นะครับพยายามที่จะออกมาปฏิเสธข่าวนี้แล้วนะครับส่วนเรื่องราวอีกเรื่องราวนึงนะเรื่องราวของฟรีเอเจนต์นะครับของเชลซีอ่ะตอนนี้หลายๆคนเนี่ยอย่างวิลเลียนนะครับเปโดนะครับแล้วก็ ชิลูอ่ะเนี่ยสามคนนี้กำลังจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์แล้วก็จะมีสโมสรยูเวนตุสเนี่ยแล้วก็โรม่าเนี่ยให้ความสนใจนักเตะเหล่านี้อยู่นะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับสเปอร์จะเซ็นสัญญากับใครวันนี้ตกเป็นข่าวกับอดัมลาลาน่านะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเวลาประมาณ 5:30 นนะครับ ข่าวที่1นะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนเลยนะครับเรื่องราวของการเสริมทัพตำแหน่งกองกลางอย่างตองกี้เอ็นดอมเบเล่นะครับตอนนี้เองเนี่ยมีข่าวออกมานะครับว่ามาดริดกับบาร์เซโลนานะครับกำลังที่จะ เซ็นสัญญากับตองกี้เอ็นดอมเบเล่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับตองกี้เอ็นดอมเบเล่เองเนี่ยมีปัญหากับโชเซ่มูรินโญ่นะครับตามที่เราทราบกันและผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์เองเนี่ยพอจะทราบเรื่องนี้อยู่นะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่นะครับซึ่งนักเตะเองเนี่ยตรงๆเลยไม่พอใจมูรินโญ่นั่นแหละนะครับตามรายงานในเวลานี้นะครับก็ทุกคนเนี่ยกำลังพักเรื่องของไอไวรัสโคโรนาอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยตองกี้เอ็นดอมเบเล่นะครับกำลังที่จะอาจเจรจากับมาดริดก็ได้นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถรับข้อเสนอจากใครก็ได้แต่อย่าลืมว่าตองกี้เอ็นดอมเบเล่นะครับเพิ่งเซ็นสัญญากับสเปอร์มาฉะนั้นการที่จะย้ายทีมจบฤดูกาลนี้เลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับก็ฟังหูไว้หูสำหรับข่าวนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างนะครับแต่เป็นเรื่องราวของลาติโรมาร์ติเนสนะครับวันนี้นะครับเอเย่นของเขานะครับก็คือเซอร์จิโอซาราเต้นะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวของมาร์ติเนสนะครับว่ามันอาจจะกลายเป็นครั้งเดียวของ ตัวของมาร์ติเนสก็ได้ในการที่จะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับคือสัญญาของลาติโรมาร์ติเนสเนี่ยทุกคนทราบแล้วนะครับว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 97.5 ล้านปอนด์นะครับมันมีความเป็นไปได้ที่บาร์เซโลนาจะฉีกสัญญาแต่อย่าลืมว่ามีสโมสรยักษ์ใหญ่หลายๆสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีรวมถึงเรอัลมาดริดด้วยก็สนใจลาติโรมาร์ติเนสเช่นกันนะครับฉะนั้นโอกาสที่มาร์ติเนสจะมาอยู่กับบาร์เซโลนาแบบง่ายๆน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับแต่โอกาสมีแค่ครั้งเดียวนะครับก็ยืนยันตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับวันนี้ข่าวแมนยูเยอะหน่อยนะครับเรื่องราวที่1นะครับของแมนยูก็คือเรื่องราวของ The White Mac News นะครับ The White Mac News นะครับเป็นนักเตะ ของสโมสรเบอร์สลีย์นะครับสวมเสื้อหมายเลข 31 ในตำแหน่งกองหน้านะครับเจ้าตัวเองเนี่ยปัจจุบันนี้อายุแค่ 20 ปีแค่นั้นเองนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสนใจที่จะมาดึงมาร่วมทีมนะครับพรีเมียร์ลีกยิงไปทั้งหมด 15 ประตูนะครับตอนนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยมากนะครับที่เล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ย ยังไงอะบรรดาแมวมองผมใช้คำนี้กันแล้วเนาะบรรดาแมวมองของแมนยูนะครับก็ต้องตาต้องใจเดอะไวท์แม็กนิวมากๆนะครับเพราะอายุยังน้อย อาศัยสั่งสมประสบการณ์น่าจะเป็นกองหน้าที่ดีในอนาคตได้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีโก้โกดินกันนะครับวันนี้เขาเป็นข่าวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์ในวันนี้นะครับว่า ตอนนี้นะครับดีโก้โกดินนะครับก็จะย้ายออกจากสโมสรอินเตอร์มิลานในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับก็แมนยูและสเปอร์เนี่ยตกเป็นข่าวว่าจะเซ็นกับโกดินจริงๆนะครับโกดินเองในตอนนี้เองเนี่ยก็ยังชั่งใจอยู่นะครับว่าถ้าแมนยูยื่นมาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากจะปฏิเสธนะครับตามรายงานจากโตโต้สปอร์ตนะครับว่าโกดินเองเนี่ยก็ถ้าออกนะครับเขาจะอินเตอร์มิลานมีตัวแทนแล้วก็คือแยนแฟร์ดองเกนนั่นเองนะครับฉะนั้นเรื่องราวของการเสริมทัพของแมนยูกับอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ตามนี้นะครับก็ต้องรอดูกันว่าโกดินจะเลือกแมนยูหรือสเปอร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์ชจาราโดนะครับมาร์ชจาราโดคือใครนะครับเขาคือนักเตะของสโมสรบาร์เซโลนารุ่น U17 ปีนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการนะครับ มาร์ชเจราโดเนี่ยก็เป็นนักเตะที่เล่นตำแหน่งกองหลังตำแหน่งแบ็คขวานะครับซึ่งตามรายงานเนี่ยแมวมองของแมนยูเนี่ยจูราโดนะครับสามารถพัฒนาได้อีกมากๆนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยจะอายุ 16 ปีนะครับตอนนี้อายุ 16 ปีแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก็สามารถเซ็นแบบยาวๆได้เลยนะครับก็ต้องดูก่อนเนาะบาร์เซโลนาจะปล่อยตัวหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิลิสกันนะครับวันนี้แจ็คกิลิสนี่ก็เป็นดีลที่ง่ายกว่าการเซ็นสัญญากับเจมส์เมดิสันนะครับคือแจ็คกิลิสในตอนนี้เองเนี่ยเขามีข้อตกลงในการออกจากสโมสรแอสตันวิลล่าเรื่องที่ 1 ก็คือถ้าแอสตันวิลล่าตกชั้นเรื่องที่ 2 ก็คือถ้าแมนยูเนี่ย ทุ่มเงินจำนวนจุดๆๆผมยังไม่ระบุเนาะน่าจะอยู่ในเรท60 ล้านปอนด์นะครับคือตามรายงานในวันนี้เนี่ยการเซ็นสัญญากับแจ็คกิลิสเนี่ยจะง่ายกว่าเมดิสันนะครับตามรายงานของสื่อต่างประเทศนะครับว่าตัวของโอเลกุนนาโซชาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเมดิสันมากกว่านะครับแต่การจะเซ็นสัญญากับเมดิสันตอนนี้เองเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่ต่อเลยนะครับแล้วแถมค่าตัวเมดิสันเนี่ยพุ่งไปถึง80 ล้านปอนด์แล้วนะครับคือการเซ็นสัญญากับแจ็คกิลิสเนี่ยในระดับ60 ล้านปอนด์เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายกว่าเมดิสันนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าโซชาโปรดปรานเมดิสันมากกว่ากิลิสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชกันบ้างนะครับวันนี้ซานโชเองเนี่ยก็ต้องเลือกนะครับว่าจะเลือกสโมสรเรอัลมาดริดหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามรายงานในวันนี้เนี่ยโอกาสการเข้าร่วมทีมจริงๆเนี่ยยักษ์ใหญ่อ่ะยื่นมาเยอะนะครับดีลของซานโชอ่ะมีลิเวอร์พูลในหนึ่งในนั้นที่เป็นข่าวเมื่อวานนะครับแต่ตามรายงานของสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าสโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับต้องคือจริงๆอ่ะ จะรับข้อเสนอของแมนยูในราคา100ล้านปอนด์อยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆก็ต้องเลือกละซานโชนะครับไม่ว่าจะเป็นมาดริดหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับจริงๆอ่ะลิเวอร์พูลก็เป็นข่าวเนาะแต่ผมรู้สึกว่าข่าวของลิเวอร์พูลมันจะน้อยน้อยมากนะครับคือมีข่าวเมื่อวานแค่นั้นเองฉะนั้นในวันนี้นะครับซานโชต้องเลือกอาจจะต้องเลือกครับว่าจะเลือกแมนยูหรือมาดริดนะครับก็ตามนี้นะครับรอดูกันต่อไปสำหรับดิวซานโชนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันนะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับผมเอาทัศนะของแดนนี่เมอร์ฟี่ก่อนนะครับวันนี้แดนนี่เมอร์ฟี่เองเนี่ยก็คิดว่านะครับการเซ็นสัญญาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแฮร์รี่เคนเนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์แบบ ระดับโลกได้อย่างชัดเจนมากนะครับก็แดนนี่เมอร์ฟี่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าคุณลองคิดดูถ้ากองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับจับคู่กันนะครับแรชฟอร์ดกับเคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เสริมด้วยซานโชมันก็จะกลายเป็นทีมชาติอังกฤษดีๆนี่เองนะครับแล้วก็เคนเองเนี่ยในยุคของการทำทีมของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยคืออาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ต้องรอดูกันว่า ตัวของมูรินโญ่จะทำยังไงกับเมื่อเกิดเหตุการณ์แฮร์รี่เคนอยากจะย้ายทีมนะครับเมอร์ฟี่ก็ย้ำนะครับว่า คุณภาพของเคนเนี่ยเพียงพอเลยสำหรับการตอบโจทย์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ตามนี้นะครับรอลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สโมสรสเปอร์กันบ้างนะครับวันนี้นะครับสโมสรสเปอร์นะครับก็สนใจที่เซ็นสัญญาแบบฟรีๆกับอดัมลาลาน่าในช่วงของจบฤดูกาลนี้นะครับตามรายงานนะครับว่ามิดฟิลด์วัย 31 ปีนะครับคือลาลาน่าเนี่ยก็จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับและตอนนี้เองเนี่ยมีหลากหลายสโมสรเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับคือตัวของอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอล1ทีมละเลสเตอร์ซิตี้เซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยครับและสุดท้ายเป็นสเปอร์อีก1ทีมรวมแล้ว 4-5 ทีมละนะครับก็อยากจะยื่นในดีลของอาดัมลาลาน่านะครับลาลาน่าเองเนี่ยก็ยิงไปทั้งหมด 22 ประตูจากการลงสนาม 178 นัดให้กับลิเวอร์พูลนะครับซัมเมอร์นี้รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอโมริกโอบาเมยองนะครับวันนี้พอมสันนี่ก็พูดแบบชัดเจนเหมือนกันนะครับว่า คือถ้าโอบาเมยองเนี่ยต้องเลือกแล้วล่ะนะครับสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยคือตัวของพอมสันนะครับรู้สึกว่าโอบาเมยองเนี่ยอาจจะต้องคุยกับมิเคลอาร์เตต้าว่าโอบาเมยองเนี่ยอยู่ในแผนการทำทีมในอนาคตหรือไม่ถ้าอยู่คุณต้องเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไม่งั้นก็ต้องเสียไปแบบฟรีๆนะครับซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้เองเนี่ยเสี่ยงต่อการปล่อยโอบาเมยองไปแบบฟรีๆมากนะครับเขาเล่นให้กับอาร์เซนอลทุกสัปดาห์และเป็นกัปตันทีมด้วยเขาคงจะสนุกกับฟุตบอลของอาร์เซนอลแต่ความชัดเจนเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ด้วยเช่นกันนะครับขออภัยนะครับโอบาเมยองเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วก็อยู่ในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกด้วยเช่นกันนะครับพอโมสันกล่าวไว้นะครับแต่โอกาสในการย้ายไปเล่นให้กับทุกทีมอย่างเรอัลมาดริดนะครับบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็เป็นโอกาสต่อไปนะครับรวมถึงอินเตอร์มิลานด้วยเช่นกันนะครับคือเอาง่ายโอบาเมยองต้องเลือกแล้วครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับเรื่องราวของโทมัสพาเช่นะครับโทมัสพาเช่นะครับตอนนี้เองเนี่ยมีสัญญาฉบับเดิมกับแอตเลติโกมาดริดนะครับในการฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 44 ล้านปอนด์นะครับสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับกำลังดำเนินการต่อสัญญาพาเช่ใหม่นะครับให้เป็นค่าฉีกสัญญาถึง 80 ล้านปอนด์เอาง่ายๆเพิ่มขึ้นกว่าเดิม 2 เท่าเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับพาเช่ลงสนามให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับไปทั้งหมด 174 นัดนะครับก็ยิงไป 15 ประตูนะครับย้ายมาอยู่กับแอตมาดริดในปี 2558 นะครับสัญญาจะหมดอายุในปี 2566 นะครับสำหรับพาเช่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาเมสโรดริเกสกันนะครับวันนี้ฮาเมสกับสโมสรเอเวอร์ตันนะครับกลายเป็นเรื่องราวในข่าวนะครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยฮาเมสนะครับมีข้อตกลงกับบอร์ดบริหารของแมนยูตรงที่ว่าจะสวมเสื้อหมายเลข 11 นะครับแล้วก็มีการเจรจากับบอร์ดเบื้องต้นไปแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยกลายเป็นตกเป็นข่าวกับสโมสรเอเวอร์ตันนะครับซึ่งมีโค้ชอย่างอันเชลติอยู่นะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าฮาเมสจะทำอย่างไรนะครับตอนนี้มี2สโมสรละอยากจะเซ็นกับฮาเมสโรดริเกสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรยูเวนตุสกันนะครับเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้ในวันนี้นะครับหลังจากที่เชลซีนะครับตั้งค่าตัวของกองเต้ไว้ 80 ล้านปอนด์นะครับวันนี้ ตามรายงานจากเกาโชเมคาโตนะครับก็ยูเวนตุสเองเนี่ยได้แสดงเจตนาในการเซ็นสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้นะครับตอนนี้เองเนี่ยมาดริดยังไม่ขยับรวมถึงปารีสด้วยนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนี้ต้องการกองเต้มาตั้งแต่ตั้งนานแล้วล่ะนะครับแล้วตอนนี้เองเนี่ยมาดริดก็ยังเงียบนะครับเคลียร์เรื่องหลายๆเรื่องที่ผมนำเสนอไปเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยอะไรต่างๆนะครับฉะนั้น โอกาสที่เอ็นโกโลกองเต้จะย้ายทีมเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันว่าทีมไหนจะยื่นก่อนนะครับก็ตอนนี้ยังไม่มีใครยื่นนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรยูเวนตุสในวันนี้นี่คือการขายอเล็กซานโดในหน้าร้อนนี้นะครับตามรายงานนะครับว่าอเล็กซานโดเนี่ยเป็นส่วนเกินของยูเวนตุสไปแล้วนะครับก็อเล็กซานโดเมื่อก่อนเป็นตัวหลักนะครับเมื่อเวลาเปลี่ยนไปหลายๆอย่างก็เปลี่ยนนะครับ มาริโซซารีนะครับยืนยันนะครับว่า เจ้าตัวสามารถย้ายทีมได้เลยนะครับฉะนั้นอเล็กซานโดจะย้ายทีมแน่นอนนะครับส่วนทีมไหนที่สนใจอเล็กซานโดมั่งก็คือสโมสรฟิออเรนติน่านะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก็ต้องลุ้นกันอีกวันเนาะเรื่องราวของแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ยังไงเคนเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนนะครับแฟนสเปอร์เบาใจได้ มันแค่เป็นข่าวเฉยๆนะครับส่วนเงิน200ล้านปอนด์นี้ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอดูแมนยูว่าจะยื่นจริงหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องราวของตองกี้เอ็นดาเมเล่กับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเมื่อนักเตะกับโค้ชเนี่ยไม่ถูกกันเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับส่วนเรื่องราวของลาลาน่าเนี่ยก็มีโอกาสมาอยู่กับสเปอร์ได้เช่นกันนะครับรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เรื่องราวของเจดอนซานโชที่ต้องเลือกเนี่ยมันก็ต้องเลือกแหละนะครับรอแมนยูยื่นอย่างเป็นทางการดีกว่าแล้วก็ต้องรอดูว่ามาดริดจะยื่นไหมถ้ายื่นซานโชต้องเลือกนะครับ ขอบคุณทรูวิชั่นนะครับสดที่นี่ที่เดียวทรูวิชั่นนะครับสนใจสมัครทรูวิชั่นโทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ